สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอยู่คูโบต้าบ้านดุงคือเก่านะจ้า ตอนนี้ลูกค้ากำลัง ลองรถ 40 แรงจ้าลูกค้าน่าจะ จองคันนี้นะจ้า นี่จ้ะ 40 แรง L4018 มือสองนะจ้ะรถยังบ่ได้ล้างเลยจ้ะเพิ่งมาเนาะ ลูกค้าสนใจเขามาเลือกเบิ่งได้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า นี่จ้ะ L4018 จ้ะ ตอนนี้มีเขามาให้เลือกหลายอยู่จ้า รถเกี่ยวกับมีนะจ้ะ รถเกี่ยว DC 93อันนี้เป็น รถอยู่ร้านเฮาจ้ะ อันนี้รถเขาไหมเนาะจ้ะ กำลังล้างอันนี้ก็เป็น ส้นรถร้านเฮาข้างหลัง แดดฮ้อนคักจ้ะ คันแม่นลูกค้าสนใจรถกาโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อจ้า 0610206444เด้อจ้าเบอร์โทรเซลออมจ้า แต่ว่าตอนนี้ฮ้อนฮ้อนคักเลยจ้ะ ทางคุณก็มีถ้าจะรถ <laughs> นึกว่าหายไปไส นึกว่าหายไปไส40แรง M70 ก็มีด้วยจ้ะ M70 มี2คันนะจ้ะ เดี๋ยวจ้ะลูกค้าน่าจะเอาคันนี้ละจ้ะ เดิมๆเลยจ้ะยังบ่ได้ล้างเลยจ้ะ เป็น LC018 ตัว DT จ้ะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 425,000 จ้ะคันนี้ ก็สิได้ตัวรถใบดันแล้วก็ผานหลังจ้ะ คันนี้มาจ้ะ 1,920 ชั่วโมงจ้ะ สภาพเดิมๆเลยจ้ะนี่ สนใจแวะมาเบิ่งได้เด้อจ้า รถไถรถขุดรถเกี่ยวจ้ะมีเบิดจ้ะ รถเกี่ยว กะสิมีรุ่น70 93 105เด้อจ้ะรถเกี่ยว รถบุงกีเฮาก็มีน้ำมาเด้อจ้ะ นี่จ้ะเข้ามาใหม่เลยจ้ะ อันนี้เป็น40บุงกีเด้อจ้ะเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังงามๆอยู่เลยจ้ะ เอาสิได้ถังท่วงหลังน้ำ โอเคเราบ่จ้า พอว่างได
550,000รถรุ่น50หัน
หืม
รุ่น50คัน560,000ได้สามตัวได้ลอตเตอรี่นำใครอยู่เพิ่นว่า
ได้ตะหนากำลังพอ อันนี้50ขนาดนี้มาใหม่เห็นป่ะนะ เห็นป่ะนะนั่นนี่น่ะ มาพร้อมกันตัวข้ามขั้นนี่ อันนี้ก็เป็น50แรงจ้ะ
อืม
พ่ออยากได้50บ่
ได้50
อ๋อบ่ อ๋อจ้ะจ้ะ <laughs> พ่อจะไปไทยหน้าอย่างเดียวมันบ่ จ้ะข้าสันก็ต้องเบิ่งเป็นโต40แรงเนาะ จ้าตัวนี้ละเอาสัน เราบัด
นี่ก็คอยเฮ็ดเจ้าเฮ็ดได้อยู่
ได้จ้ะ อันนี้พ่อเพิ่นเป็นผู้ขับจ้ะจ้ะนี่ <laughs> โอเคจ้ะแล้วข้าสันกะ อันสรุปเอาขั้นนี้เนาะ คุณแจน ของฝากไปให้ผู้ล้างรถเนี่ยอันยืมเพิ่นมาจ้ะป้าเฮาไป เฮ็ดเอกสารจ้ะ ลูกค้าก็ตัดสินใจจองคันนี้จ้ะ ไปเบิ่งในไลฟ์สดเด้อจ้ะอำไลไว้ จ้า นี่เด้อจ้ะคันนี้ลูกค้าจองจ้ะ เป็น40แรง เดิมๆเลยจ้ะ จ้ะจองแล้ว ปิดการขายจ้ะคันนี้ สนใจรุ่นใดทักมาหาออมเด้อเบอร์โทรออมกา 0610206444 จ้ะ
เขาได้อย่างง่านะ